สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องการแก้เกมนะแล้วก็หลายๆเซลล์หลายๆคนน่าจะหนักใจครับเวลาเราไปเจอกับคู่แข่งที่คุณสมบัติคุณภาพเหนือกว่านะครับ บอกเลยว่าในเรื่องของ mindset การขายเรามักจะเชื่อกันอยู่แล้วว่าลูกค้าน่าจะนะครับซื้อสิ่งที่ดีกว่าถูกไหมเราเองยังเลือกเลยนะครับเวลาเรามีสินค้าอะไรที่ เอาแค่ในบ้านผมเนี่ยแค่จะซื้อแอร์ซื้อทีวีอย่างเงี้ย บางทีเราก็ยอมจ่ายแพงขึ้นมาเพื่อความสบายใจแล้วก็ได้คุณสมบัติหรือคุณภาพนะครับแม้กระทั่งแบรนด์ที่มันเหนือกว่าถูกไหมล่ะตัวเลือกในตลาดนะมันเยอะมากนะครับแต่ลูกค้าหรือว่า คนส่วนใหญ่เลยนะผมเชื่อว่าถ้าเกิดเลือกได้อะเรายอมที่จะเสียเงินกับเรื่องที่คุณภาพสูงกว่า อยู่วันยังค่ำนะครับทีเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนกับหลุมพรางนะที่หลายๆคนมองว่าเป็นอุปสรรคนะครับเจอคู่แข่งแล้วเราอาจจะเป็นบริษัท SME นะครับหรือไปเจอพวกบริษัทข้ามชาติอย่างเงี้ยเจอสินค้าระดับโลกอ่ะจะไปเอารูที่ไหนสู้ถูกป่ะ ผมจะบอกข่าวดีนะครับว่ามันมีเทคนิคแล้วมันจะเปลี่ยนเรื่องของทัศนคติคุณที่เชื่อไปก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงนะครับที่สำคัญเนี่ยสามารถเปลี่ยนเกมได้นะครับคือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าของที่มันดีอ่ะ คุณภาพสูงหรืออะไรใดๆเนี่ย มักจะนะมาพร้อมกับราคานะครับที่มันสูง ยังไงการจ่ายของลูกค้าเนี่ยไอ้เรื่องเงินในกระเป๋าก็เรื่องหนึ่งใช่ปะแต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องของราคาเป็นการเปรียบเทียบแล้วเห็นภาพชัดว่าแบบมันมีช่องว่างประมาณนึงเลยอ่ะ ผมว่าตัวนี้แหละจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ลูกค้าพิจารณานะครับทุกคนจำไว้ว่าแม้กระทั่งเราเนี่ยอย่างให้เราไปซื้อกระเป๋าหลุยถูกไหมซึ่งมันเริ่มใบละแสนอย่างเงี้ยกับเราเพิ่งทำงานใหม่อ่ะเราไปดูกระเป๋าโค้ชไหมนะครับไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยอาจจะสัก 7-8 พันอ่ะคุณได้เงินเหลือไปทำอย่างอื่นตั้งเยอะแล้วไอ้เจ้าโค้ชเนี่ยโอเคมันอาจจะไม่ได้เท่าหลุยส์วิตตองใช่ปะแต่คุณภาพมันก็ใช้ได้อ่ะคือมันก็ไม่ได้แย่ถูกปะใส่ของใส่กระเป๋าอะไรถือสะพายอะไรมันก็โอเคนะครับผมก็เลยจะบอกว่าเรื่องของการซื้อสินค้าเนี่ย เรื่องแรกนะครับจำไว้เลยว่าลูกค้าไม่ได้ซื้อสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุด หรือคุณสมบัติที่เหนือกว่าเสมอไปนะครับเพราะเรื่องราคาอย่างที่ผมพูดไปนะครับ บางทีมันไม่สัมพันธ์กับเงินในกระเป๋านะครับคุณจะต้องเอาเรื่องนี้มาเป็นตัวหลักในการสร้างความแตกต่างแล้วก็ใช้คำว่าการคำนวณเรื่อง ROI เข้าไปสู้นะครับเขาเรียกว่า Return of Investment แต่อะไรก็ช่างเถอะ มันคือการทำให้ลูกค้าเห็นว่าซื้อคุณซึ่งราคาถูกกว่า แต่มันคุ้มค่ากว่า ลูกค้าเหลือเงินไปทำอย่างอื่น เหมือนกับไอ้กระเป๋าหลุยกับโค้ชเนี่ย คุณมีเงินเอาไปดาวน์รถยังได้เลย คุณเอาเงินไปเช่าหอใหม่ได้ไหม คุณเอาเงินไปซื้อประกันออมทรัพย์ยังมีประโยชน์กว่าเห็นปะคือทำให้ลูกค้าฉลาดขึ้นในเรื่องนี้นะครับ คุณจะต้องกดเครื่องคิดเลขเห็นสร้างการเปรียบเทียบนะครับ ให้เห็นความแตกต่าง เอาเรื่องนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้พูดนะว่าคุณสมบัติอะไรบ้างที่มันด้อยนะ แต่เอาเรื่องของราคาไว้ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าโอ้โห คุณสมบัติคุณเนี่ยห่วยนะ ราคาก็ดันเท่าคู่แข่งหรือเผลอๆแพงกว่าเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเทวดาที่ไหนก็ช่วยไม่ได้ครับ แพ้1,000,000%นะครับ อย่างที่2เนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ย ขอลูกค้าดูหรือแชร์นะครับ เรื่องสเปคที่คู่แข่งเนี่ยเขาบอกว่าสูงกว่า หรือว่าเรารู้อยู่แล้วก็ตามนะว่าโอเคแบบคู่แข่งมันมาท่านี้ มันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับ ที่มันสูงกว่า ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจแบบนี้ คือเวลาเราซื้อรถมาเนี่ย สมมุติเราซื้อรถตัวท็อปที่มันมีซันรูฟเนี่ย ผมถามจริงเหรอว่าคุณใช้ไหมปีปีนึงเนี่ย คุณอาจจะเปิดได้ไม่ถึง3ครั้งเองมั้ง หรือรถตัวท็อปที่มันมีฟังก์ชันมีไอ้โน่นไอ้นี่ คือเมื่อก่อนผมก็บ้ารถตัวท็อปนะ เพราะตัวท็อปมันเต็มอ่ะ มันรู้สึกภูมิใจ มันรู้สึกแบบสาวน่าจะมองเว้ย รถมันแบบโอ้โห เครื่องยนต์ใหญ่สุดอะไรเงี้ย มีกระจกไฟฟ้า มีสเตอริโอ ปรากฏว่าแบบไอ้เรื่องพวกนั้นเนี่ย บางอย่างผมยังไม่ได้ใช้เลย นึกออกไหม มันมีกรณีศึกษาอยู่อันนึงก็คือโปรแกรม CRM นะ ซึ่งมันจะมีตั้งแต่ระดับอบต.ครับ ภาษาไทยเลย ยันระดับโลกนะครับ เบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย คือก็ต้องเข้าใจอ่ะ เบอร์หนึ่งของโลกเนี่ย มันมีฟีเจอร์อะไรเต็มไปหมดเลย แพงนะครับ ปีปีหนึ่งเขาเรียกว่าค่า subscription เนี่ยเป็นล้านนะครับ ซึ่งมันก็ต้องเหนือจินตนาการอยู่แล้วความสามารถอ่ะ แม่งมี AI ด้วยสุดยอดป่ะ แต่ไอ้ฟังก์ชันหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าธุรกิจของคุณหรือว่าของลูกค้ามันไม่ใช่ระดับชาติระดับโลกระดับประเทศอ่ะ หลายฟังก์ชันมันแทบไม่ได้ใช้เลยครับ บางคนขอว่า CRM เนี่ยเอาไว้ให้กรอกเหมือน sales report ให้มันออก dashboard ออกอะไรกูก็เอาแล้วนะครับ เพราะธุรกิจมันไม่ต้องการแบบโซเชียลมีเดียกูต้องเชื่อมไลน์กูต้องคุยกับ Facebook ได้ มันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยลองคุยกับลูกค้าแล้วก็ทำให้เขาเห็นว่าบางฟีเจอร์ที่คู่แข่งเสนอลูกค้าไม่ได้ใช้นะ ถูกไหมล่ะ ลูกค้าไม่ได้แบบต้องใช้อย่างสม่ำเสมอ แต่มันมีอ่ะมันดีอยู่แล้วครับ แต่เราไม่ได้บอกนะว่าคู่แข่งมันแบบไม่ดีไม่ใช่นะ แต่เราแค่ให้ลูกค้าเขาตระหนักว่าบางฟีเจอร์เนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นนะตอนนี้นะครับ หรือว่าถ้าฟีเจอร์ทั่วๆไปของเราครอบคลุมอ่ะ คือมันจะทำให้ลูกค้าเห็นถึงความคุ้มค่านะครับ ลูกค้าเนี่ยกล้าพูดเลยว่า ให้เขามาดูรวมๆเนี่ยไม่ใช่ทุกคนนะครับจะซื้อรถตัวท็อปคุณลองไปดูรถในตลาดดิส่วนใหญ่รุ่นท็อปอ่ะมันเป็นรุ่นที่น้อยกว่ารุ่นกลางๆหรือว่ากลางบนนะ ไอ้กลางบนเนี่ยแหละคือความคุ้มค่าเพราะว่ามันผสานระหว่างคุณสมบัติที่โอเคอ่ะแต่มันไม่ต้องล้นท่วมคันเท่ากับท็อปสุดแล้วก็ราคามันถึงได้ด้วยครับเนี่ยแหละคือสิ่งที่ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อมากที่สุดตามค่าเฉลี่ยนะครับทำให้ลูกค้าเขาเห็นให้ได้ว่ามันมีปัจจัยอื่นหรือว่ามันมีฟีเจอร์อื่นหรือว่าไอ้ที่เขาใช้เนี่ยบางฟีเจอร์อาจจะไม่ได้แบบใช้บ่อยนะครับทำให้เขาเห็นความคุ้มค่าของเรานะครับ ต่อมาอย่างที่3เนี่ยคือเรื่องของการนำเสนอเขาเรียก value added นะครับผมบอกเลยว่าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยถ้าเกิดด้อยกว่าในเรื่องของคุณภาพนะครับให้ไปเน้น service ถ้าทำได้นะ เช่นหลายๆแบรนด์นะอย่างพวกแบรนด์จีนนะสินค้ารถไฟฟ้าหรือว่าพวกอิเล็กทรอนิกส์อ่ะส่วนใหญ่เขาจะมากับประกันละเดี๋ยวนี้โดยเฉพาะรถนะจะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหใครจะกล้าประกันใช่ป่ะ3ปี5ปีแต่ว่าอันเนี้ยคือเราต้องเพิ่มขึ้นไปนะครับเพื่อให้มันมี value added ด้วยงาน service มันใช้คนอ่ะ service มันเป็นงานหลังขายอ่ะมันไม่ได้ว่าโอ้โหต้องไปออกแบบผลิตภัณฑ์ไปทำ R&D ใช่ป่ะให้สินค้ามันเทพนะครับ ซึ่งไอตัว value added เรื่อง service อ่ะประหยัดกว่าการไปพัฒนาสินค้าอีกนะครับอันเนี้ยจะทำให้ เรื่องของการแบบ ได้คุณค่าเพิ่มอ่ะโดยที่ไม่ต้องเอาสินค้าว่าเนี่ยหรือว่าตัวเราก็ได้นะครับเราเป็นเซลล์เราอยากเพิ่มคุณค่าให้กับธุรกิจอ่ะเราก็ มาแบบสม่ำเสมอใช่ไหมใช้ใจแลกใจหรือว่าถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัท SME อ่ะเรามาให้การดูแลลูกค้าแบบพรีเมียมอย่างเงี้ยมาดูแลด้วยตัวเองอ่ะเผลอๆเรื่องนี้เอาชนะบริษัทขาใหญ่ได้นะเพราะว่าขาใหญ่มันติดแอคอยู่แล้วมันไม่ได้ว่างมาดูลูกค้าขนาดเราไงเราก็ต้องทำได้วิธีนี้นะครับ สุดท้ายครับคือการตัดราคาครับ ก็ผมพูดไม่ถูกอ่ะถ้าไม่มีอะไรเด่นจริงๆอ่ะแล้วก็มันสู้ไม่ได้จริงๆแล้วอ่ะตัดราคาแม่งเลยนะครับทำให้ราคามันถูกกว่านะครับ แล้วก็กลับมาเรื่อง ROI ที่ผมพูดอ่ะให้ลูกค้าเห็นว่าใช้ของเราอ่ะบางที มันไม่ต้องพูดเยอะแล้วอ่ะคือคุณสมบัติมันอาจจะสู้ไม่ได้ก็ยอมรับไปมันสู้ไม่ได้แต่ของผมมันถูกกว่าประมาณนึงนะซึ่งมันก็พอใช้ได้ อย่างเงี้ย พอใช้ได้พอที่จะไปได้ เรื่องเหมือนอะไรดีอะที่แบบมันพอใช้ได้อะเช่นไปซื้อหมูแมคโครอะสมมุติไปแวะแมคโครอะ กับหมูเบตาโกอะเพิ่งไปซื้อเลยหมูเบตาโกเนี่ยแพงมากนะครับหมูโอเมก้า3หมูห่าอะไรไม่รู้ กับหมูแมคโครอะ มันโอเคมันอาจจะไม่ได้มีโอเมก้า3มีอะไรเงี้ยแต่มันถูกกว่า หรือไปซื้อไข่เนี่ยไปซื้อไข่เนี่ยไข่ไก่เนี่ยไอไข่เทพแบบมีไข่เบอร์0เบอร์1 big size โอเมก้าเลี้ยงในทุ่งหญ้าอะไรไม่รู้อะ กับไข่ที่มันเหลือ50อ่ะ คุณเอาอะไรครับแค่นั้นเลย วิตามินอะไรเหมือนกันนะครับเอาตรงต่างกันไม่เยอะหรอกเผลอๆเนี่ยโปรตีนก็ได้ประมาณสัดส่วนใกล้กัน เพราะฉะนั้นตัดได้ก็ตัดครับสู้ด้วยราคาเนี่ยได้เปรียบกว่าเยอะนะครับ อันนี้นะครับสรุปก็จะเป็นเทคนิคนะในมุมที่เราด้อยกว่านะครับถ้าใครเจอสถานการณ์นี้อยู่เนี่ยลองคลิปผมไปกับปรับใช้ได้นะครับขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซเลลานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางนะครับสำหรับวันนี้สวัสดี